สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญพยากรณ์ประจำเดือนมิถุนายน หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีมิถุน มิถุนเกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนาถึง สิบสี่ กรกฎาคมธาตุลมปลายธาตุมีดาวพุธเป็นดาวประจำราศีเกิด เรามาดูความรักความสัมพันธ์ที่มีประเด็นเป็นปัญหารักซ้อนซ่อนเงื่อน ปัญหาที่เกิดขึ้นในราศีมิถุน ราศีดูได้ ลัคนาดูได้นะคะ อ่ะ มาดูคุณมิถุนหน่อยช่วงนี้คุณมิถุนเป็นอย่างไรบ้าง The High Priestess สองถ้วย The Hierophant Queen of Wands และ Wheel of Fortune อ่ะ ทีนี้ขอดูคนรักของคุณมิถุนนะคะ คนรักคนรักของคุณมิถุนเป็นอย่างไรกันบ้าง สามดาบ Queen of Swords สี่ถ้วย The M The Emperor สิบ อ่า สิบเหรียญ เรื่องราวที่ผ่านมาระหว่างคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรบ้าง ห้าไม้ เด็กไม้ Page of Wands The Hermit Strength เจ็ดเหรียญ อ่ะ เรื่องราวของคุณมิถุนกับคนรักของคุณนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องราวของความรักซ่อนแอบ แอบ แอบทำอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในตำแหน่งของคุณมิถุนเองก็ได้ หรือคนรักของคุณก็ได้ มีเรื่องราวของ การไปทำอะไรที่มันเป็นความลับๆ แอบซ่อน มีอะไรปิดบังอยู่ในใจ เหมือนเขามีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นในใจหรือคุณมิถุนเองก็ได้นะคะ ที่มีความรู้สึกว่ามันมีความแอบซ่อนเก็บความลึกๆไว้ในใจบอกใครไม่ได้ถึงเรื่องราวความรัก ความรักที่ มัน มันเป็นความรักที่ไม่ ไม่ถูกต้องก็ได้ เป็นความรักที่แอบชอบ แอบรักใครก็ได้ มีเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นกับคุณมิถุนนะคะ ถ้าไม่ใช่คุณมิถุนเองก็อาจจะเป็นคนรักของคุณมิถุนเองนะคะ เพราะไพ่มันเป็นไพ่ไวเวอร์ซ่าสลับกันได้ เป็นไพ่โดยรวม นะคะ อ่า คุณมิถุนอาจจะมีความรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องราวของความรัก ที่มีต่อกัน มีเรื่องราวของความรักที่มันมากกว่าเราสองคน มีความแตกต่างทั้งความคิด การกระทำ จิตใจ อายุ เชื้อชาติ วัฒนธรรม ความแตกต่างเหล่านั้นทำให้คุณมิถุนกับคนรักของคุณที่มีความซ่อนแอบในใจเนี่ย เป็นเรื่องราวของความรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของการแตกต่างเรื่องราวของอายุด้วยก็ได้ นะ คุณมิถุนอาจจะมีความนั่งนิ่งๆในที่ของตัวเองคิดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปัญหาเรื่องราวของความรักสามเศร้า เรื่องราวของความแอบซ่อนกิ๊กชู้ หรือความรักของคนที่แอบอยู่ในใจ อาจจะมีเรื่องราวเหล่านั้นเกิดขึ้นกับคุณมิถุนนะคะ มันก็เลยทำให้คุณมิถุนกำลังคิดพิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุด้วยผลจะเอายังไงดี จะแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรดีนะคะ ทีนี้หันมาดูคนรักของคุณมิถุนที่มีประเด็นอยู่ เขารู้สึกว่า ตัวเขาเองเป็นคนที่ค่อนข้างยอมหักไม่ยอมงอนะคะ แข็ง แล้วก็ พยายามอดทนกับเรื่องราวนี้ เป็นคนที่มีอีโก้มีมาดมีฟอร์มมากๆในตัวเอง ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น เขาจะใช้เหตุใช้ผล ถามว่ามีอารมณ์ไหมมีค่ะ บางครั้งนะ มันขึ้นมามันก็มีอารมณ์ แต่ว่าจะพยายามใช้เหตุใช้ผลแก้ไขปัญหานั้น ให้ดีที่สุด ปัญหาความรักสามเศร้าที่มันเกิดขึ้น ปัญหาเรื่องของครอบครัวจริงๆแล้วเป็นครอบครัวที่มีความสุขนะ แต่พอมีปัญหานี้เข้ามามันทำให้ ระหว่างคนสองคนนะคะ สามีภรรยาหรือความรักของเราสองคนเนี้ย เป็นไม่เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไม่ค่อย พออกพอใจสักเท่าไหร่กับสิ่งที่เป็นอยู่ พยายามที่จะเข้มแข็งแล้วก็ ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคนั้นไปให้ได้ นะคะ ไพ่สลับกันได้นะ เป็นไพ่โดยรวมนะคะ บอกไว้ก่อนเพราะว่ามันอาจจะสลับคุณมิถุนอาจจะไม่ได้เป็นตรงนั้นเลย แต่มันเป็นเรื่องที่คุณมิถุนอาจจะเจอเรื่องราวของความรักกิ๊กชู้ที่ทำให้คุณมิถุนต้องแก้ไขปัญหานั้นก็ได้นะคะ สลับกันได้นะ ทีนี้ เรื่องที่ผ่านมาในอดีตมีเรื่องราวของการทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความรักใหม่เกิดขึ้น มีเรื่องราวของความเงียบใส่กัน แล้วก็ทะเลาะกันในกระแสจิตก็ได้ พูดคุยกันไม่รู้เรื่อง หันหน้ามองหน้ากันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ปัญหามันเกิดขึ้นหลายๆอย่างนะคะ ที่ผ่านมา เพราะอะไร เพราะว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีมีความรักใหม่เกิดขึ้น จึงทำให้คุณสองคนทะเลาะกันบ่อยนะคะ แล้วก็หันหน้าเข้าหากันก็ง้องแง้งกันตลอดคุยกันไม่รู้เรื่อง อีกคนก็เฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวของความเปลี่ยนไประหว่างความรักของเราสองคน มีคนคนหนึ่งที่เก่ง เก่งจนสามารถรับรู้แก้ไข หรือเป็นคนที่มีเซนส์สัมผัสดี มีลางสังหรณ์แม่นยำ พอ เรื่องเกิดขึ้น อีกคนรู้ รู้เท่าทันว่าเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้น เพราะเขามีเซนส์ดี ก็เลยเฝ้าดูเฝ้ามองเรื่องราวเหล่านั้น แล้วก็อาจจะมีการอ้อนวอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหลือเรื่องราวของความรักของคุณสองคน เพื่อที่จะให้ประคองกันไปให้ได้ในทิศทางที่ดี แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่เสมอนะคะ บางคนอาจจะ ถึงขนาดเข้าวัดปฏิบัติธรรมเพื่อให้แก้ไขปัญหานี้ก็ได้นะ อืม ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประมาณนั้น อ่ะทีนี้ขอดูหน่อยคุณมิถุน ถ้าคุณพูดได้บอกได้คุณจะบอกคนรักของคุณว่าอะไร เหนื่อยนะ อ่า เก้าไม้ เหนื่อยนะ เหนื่อยมากๆเลย ฉันอยากจะออกจากจุดนี้ ฉันอยากจะหลุดพ้น ฉันเหนื่อยที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทำยังไงมันก็ไม่ได้สักที มันแก้ไขปัญหานี้ไม่ได้สักที กับเรื่องราวของความเจ้าชู้ หรือเรื่องราวของวิบากกรรมเวรกรรมที่มันวนไม่ได้มาเจอกัน อ่า อันนี้มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อาจารย์ขออนุญาต ถ้าเป็นมุมของคุณมิถุนไปลุ่มหลงรักใคร่มัวเมาอาจจะมีเรื่องราวของการโดนของก็ได้ หรือคนรักของคุณมิถุน ถ้าไปมีเรื่องราวของความรักสามเศร้ามา เขาอาจจะโดนของเกี่ยวกับเรื่องราวของความรัก ความรุ่มหลงมัวเมา ถ้าไม่ใช่โดนของตรงๆ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของความลุ่มหลงมัวเมา เขาเขาคนนั้นมีเสน่ห์อะไร ทำไมทำให้คนของเราไปลุ่มหลงมัวเมาได้ขนาดนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่คุณมิถุนคิดอยู่นะคะ ฉะนั้น ฉันเหนื่อยเหลือเกิน ฉันอยากจะเป็นอิสระกับเรื่องนี้ มิถุนไม่ไหวแล้ว อยากจะบอกคนรักว่าเธอจะไปลุ่มหลงมัวเมาเขาได้ขนาดนั้น มันมีอะไรทำไมต้องไปลุ่มหลงมัวเมา ลุ่มหลงได้ขนาดนั้น ฉันก็ไม่เข้าใจ ฉันก็อยากจะหา ตัวแก้ไขปัญหาหรืออยากจะรู้เหมือนกันว่าไปลุ่มหลงอะไรเขาไปติดอะไรเขาประมาณนั้นนะคะ อยากจะถามนั่นแหละ แต่ว่าถามไปมันก็ไม่ได้คำตอบไง เพราะไอ้คนที่ลุ่มหลงมัวเมามันไม่รู้หรอกค่ะมันลุ่มหลงอะไร <laughs> คือมันหลงไง ลุ่มหลงมัวเมามันอาจจะไม่ใช่ความรักค่ะ แต่อาจจะเป็นเรื่องราวของความลุ่มหลง หลงกับรักมันห่างกันนิดเดียวถ้าแยกไม่ได้ มันก็จะกลายเป็นว่ารักไปหมดเลย แต่จริงๆมันไม่ใช่ความรักมันคือความหลงนะ อ่าทีนี้คนรักของคุณมิถุนถ้าพูดได้ตอบได้จะบอกว่าอะไร เหนื่อย ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันกับเธอนั่นแหละ เธอเหนื่อยฉันก็เหนื่อย ฉันก็น้อยอกน้อยใจกับเรื่องราวที่เป็นแบบนี้ ฉันพยายามที่จะทำอย่างอื่นให้มันหาย หรือลืมเรื่องราวเหล่านี้ แต่ฉันก็ยังย้อนกลับมาคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอยู่เสมอ ฉันจะเริ่มต้นใหม่ จะแก้ไข ฉันก็ทำไม่ได้สักที สุดท้ายมันก็มาวนเข้ามาในเรื่องนี้อยู่ดี มันก็ออกจากเรื่องนี้ไม่ได้เช่นกัน ฉันก็เหนื่อย เธอเหนื่อย ฉันก็เหนื่อยเช่นกัน ฉันก็ไม่ใช่ฉันไม่เหนื่อย แต่ถ้าคนไหนที่เป็นคนสร้างความความรักที่สามเข้ามา คนคนนั้นจะเหนื่อยแบบแก้ไขปัญหาไม่ได้ เพราะว่ามันออกไม่ได้นะคะ มันได้เข้าไปจุดนั้นแล้วมันออกยากมากนะคะ มันก็จะมีวิธีแก้แหละ แต่ถ้าใครต้องการให้อาจารย์หาวิธีแก้ให้ก็ทักหาอาจารย์นะคะ เราก็จะมาเปิดไพ่ดูดวงและหาวิธีแก้กันนะ อ่ะ ขอดูซิว่าเรื่องราวของคุณทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไป สำหรับคู่ที่มีประเด็นเป็นปัญหาบางคนเข้ามาฟังไม่รู้เรื่องเลยอาจารย์อะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่อง เพราะว่าคุณไม่มีประเด็นเรื่องราวเหล่านั้น แต่ถ้าคนไหนที่มีปัญหาเรื่องราวของความรักสามเศร้าปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเข้ามาฟังส่วนมากจะตรงนะคะ อ่ะ เรื่องราวของคุณทั้งคู่เป็นอย่างไรต่อไปในวันข้างหน้า เก้าถ้วย อยู่ได้ อยู่ได้สบายดีในมุมของตัวเองหนักหน่อยเหนื่อยหน่อย บางทีก็อยากจะจบในความสัมพันธ์ เพราะมันมันทั้งเหนื่อยทั้งเจ็บนะคะ อยากจบความสัมพันธ์ อยากแยกออกไปอยู่มุมของใครของมัน แล้วก็ ถามว่าอยากจะประคองไหมจริงๆมันก็มีความอยากประคองแหละทั้งใจนึงก็อยากประคองไปด้วยกันอยากจะพยายามประคองให้มันรอดเอาให้มันรอดฝั่ง อยากจะแก้ไขปัญหาที่มันเป็นอยู่แต่ว่าคิดอีกทีเหมือนก็อยากแยกออกไปอยู่มุมใครมุมมันให้มันจบไปซะมันจบไม่จบก็ขอให้แยกออกไปก่อนเพราะว่าฉันรู้สึกฉันอึดอัด นะคะเรื่องราวของคุณสองคนยังมีความกำกวมในเรื่องราวของการจะเลิกแหล่ไม่เลิกแหล่อยู่นะตามที่ดูนะคะเพราะว่าเราทำคลิปสั้นๆแค่ระยะ หนึ่งถึงสิบห้า วันอาจารย์ไม่ได้ทำคลิปเต็มเดือนเหมือนแต่ก่อนเราจะทำย่นระยะให้ลูกดวงได้ฟังเรื่องราวต่างๆได้ชัดขึ้นใกล้มากขึ้นนะคะแล้วก็จะทำพยายามทำให้เร็วให้ได้ ทันนะคะประมาณนี้มิถุน ความรักของคุณเป็นประมาณนี้มีปัญหามีเกณฑ์จะได้เลิกจะได้ลากันอยู่นะเพราะปัญหาความรักมันเหนื่อยมันเมื่อยเหลือเกินมันเจ็บเหลือเกินกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่แต่ถ้าใครต้องการให้คนรักกลับมาอยากให้รักกัน ประคองกันไปก็ทักหาอาจารย์อาจารย์มีวิธีช่วยแต่ละคู่แต่ละเคสมีวิธีการแก้ไม่เหมือนกันนะคะฉะนั้นถ้าใครต้องการอยากรู้วิธีอยากให้อาจารย์ช่วยก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะ โปรโมชั่นกลางวันดูดวงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาใครต้องการให้อาจารย์ช่วยก็ทักหาอาจารย์ได้นะสำหรับคลิปของมิถุน ช่วงนี้ประมาณนี้เอ่อเบอร์โทรไลน์นะคะเบอร์โทรที่ติดต่ออาจารย์ได้แอดไลน์เบอร์โทรมานะคะศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด แปด สี่ ห้า สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า แอดไลน์เบอร์โทรมาแล้วก็สอบถามรายละเอียดการดูดวงได้สำหรับคลิปนี้ของมิถุนอาจารย์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ